หลวงพ่อวัดกล้วยมาแล้ว อันนี้เหลือเวลาเกือบ1 นาทีกว่าๆหน้าจอผมสลีปหมดเลย ย่อแล้วนะครับย่อแล้วลงแล้วนะครับลงแล้วนะครับ
นัดใจเย็น
สัญญาณหลอกครับสัญญาณหลอก
นัดอย่าเสียงดัง
เอาแล้ว29แล้วครับ
เตรียมตัวครับมือจับเมาส์เลย
ครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมโป๊ะเลยครับ
มือจับ
ผมจ่อแล้วผมคลิกทีเดียว
พร้อม กระชากลงขึ้นแน่นอน1 นาทีสุดท้าย
30เลยนะเป๊ะเลยนะ
เราดูก่อน ให้ทัน Fighting Fighting ไปแล้วครับ ยัง
หนึ่ง20 วิครับ
ใจเย็นมันหลอกมันหลอก
ไม่รู้ไม่รู้
29
เรายังให้สัญญาณนะ
ยังค่ะพี่อย่าเพิ่ง
ปล่อยเลยครับตัวเซต
ไป
แล้วครับ ลงไว้จ้ะ
โอ้โห ระวังมันขึ้น
ออกตัวไปก่อนออกตัวไปก่อน
เราบอกแล้วมันกระชากลงก่อนแล้วมันจะขึ้น ไปแล้ว yes เห็นไหมกระชากลงปุ๊บเดียวแล้วมันจะดีดขึ้นเลย
ขึ้นขึ้นขึ้น ไป
อาจารย์ invalid stop อ่ะ
อ๋อใส่ซ้อนถูกก่อนเลยครับแล้วก็โอเคครับ
มาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เตรียมเมาส์เตรียมโค้ด
โอ้โหเรียบร้อยเลย
ไม่ใช่ สั่งไม่ได้
หมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแรงแล้ว
ผมได้ไปแล้ว
หมดเลยเมื่อกี้บวกอยู่600
มันขึ้นต่อมันขึ้นต่อ
แก๊ปไม่ได้ครับแก๊ปไม่ผ่านไอ้ spread ไม่ผ่านตรงนี้ spread ไม่ผ่าน เรียบร้อยเลย
เล่นเซลล์กันเหรอ
ได้เปลี่ยน